สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้นะคะครูคำพันธุ์จะต้มไก่ค่ะ ต้มไก่ใส่ผักชีลาว แล้วก็ใส่ผักกันจองค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ วัตถุดิบพี่น้องเบิ้งวัตถุดิบก่อน อันนี้คือพริก กระเทียมหัวหอม อันนี้คือไก่สับไว้แล้วค่ะ ข่าเก็บมาจากนาด้วยค่ะพี่น้อง มะขามเปียกเอามาจากบ้าน ปลาร้า น้ำตาล เกลือ อันนี้ต้นหอมผักชีมาจากบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้ที่ตัวสำคัญเลย ตัวชูโรงเลยก็คือผักกันจองค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกครูคำพันธุ์ก็จะคั่วพริกที่ครูคำพันธุ์ตำไว้ค่ะ กับข่า แล้วก็ใบมะกรูด คั่วก่อนค่ะ คั่วให้หอมๆ นี่ค่ะ คั่วหอมๆ ใส่ไก่พร้อมเลยค่ะ คั่วใส่ไก่พร้อม คั่วให้ไก่สุกประมาณ 80% คั่วไก่ ใส่ข่า ใบมะกรูด หอม กระเทียม ช่องนี้ก็จะเป็นช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ในเรื่องของการสอนภาษาไทย แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ การดำรงชีวิตแบบพอเพียง แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น คั่วหอมๆ ให้หอมๆ คั่วใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก นี่ค่ะ คั่วมันจั่งจะบ่เหม็นคาวเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า จ้า คั่วใส่น้ำปลาร้า คั่วใส่เครื่องเลยเด้อค่ะพี่น้อง มันหอมๆ ให้มันเข้าเครื่องปรุงนะคะ ใส่เลย นี่ค่ะ ความหอม นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังคั่วไก่ คั่วไก่ใส่เครื่องปรุง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก ให้หอมๆ เลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ นี่ค่ะ ครูคำพันธุ์ก็จะคั่ว คั่วให้เกือบสุกเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ให้ไก่เกือบสุกเลย มันค่อยหอม นี่ค่ะ ทีนี้เราก็เอาผักชีลาวใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมก่อน เดี๋ยวเราไปเติมน้ำด้วยพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มไก่ โอเค เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำเลยได้ค่ะพี่น้อง ไก่สุก 90% เพิ่มน้ำเลยค่ะ เพิ่มน้ำเลย นี่ค่ะ เพิ่มน้ำ น้ำเดือดก็จะใส่ผักกันจอง นี่ พอน้ำใกล้จะเดือดก็ใส่ผักกันจองลงไปเลย ให้น้ำเดือดกันด้วยค่ะพี่น้อง นี่ ครูพันธุ์เติมน้ำแล้ว แล้วก็ให้น้ำเดือด น้ำก็จะเดือดช้านิดนึง ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง น้ำกำลังจะเดือดแล้วค่ะ ต้มไก่ใส่ผักชีลาว ใส่ผักกันจองด้วยค่ะพี่น้อง ครูพันธุ์เสียดายผักกันจอง กลัวมันจะเน่า แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าผักกันจองมีวิตามินมากค่ะพี่น้อง ที่ครูพันธุ์ไปเก็บในไฮ่นาป้าทองจันทร์แล้วค่ะ เสียดาย เราสามารถที่จะนำมาบูรณาการแล้วก็มาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารหลายอย่างเลยค่ะผักกันจอง มีคุณค่าทางอาหารสูง เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้วครูพันธุ์ใส่มะขามแล้วค่ะพี่น้อง มะขามเปียก รสก็จะอร่อย มะขามเปียกนี่ก็ที่เป็นแบบมะขามอยู่บ้านครูพันธุ์นะคะเป็นออกหวานนิดนึง ไม่ใช่มะขามเปรี้ยวอย่างเดียว เดือดแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ผักกันจองลงไปเลย ป๊าบ นี่ค่ะ ใส่ผักกันจองลงไปเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ผักยุบ ปิดฝาไว้ให้ผักยุบก็โอเคเลยค่ะ เนี่ย ให้ผักกันจองยุบ แล้วก็เปื่อยเร็วด้วยค่ะผักกันจองค่ะ เปื่อยเร็วอยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวครูพันธุ์จะปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันเดือดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ต้มไก่ใส่ผักกันจอง ใส่ผักชีลาว ต้นหอมผักชี แซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่าผักเก็บมาจากไร่นาสวนผสม ที่ชัยภูมินะคะเด้ออยู่บ้านครูคำพันธุ์ ตุลากัน อยู่บ้านครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ เช้านี้ที่บ้านพักครูค่ะ เป็นการทำกับข้าวที่เร่งด่วน แล้วก็ทำเวลาค่ะ เดี๋ยวครูพันธุ์บ่ทันโรงเรียนค่ะพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ โอ้ เดือดอย่างคักเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดือดปุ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 ดเลย โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง ตอนนี้คนได้แล้ว เพราะว่าไก่ครูคำพันธุ์ก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง ไก่ก็สุกแล้ว เพราะว่าคั่ว ครูคำพันธุ์คั่วก็ประมาณ 90% แล้วสุกอะ คั่วใส่พริกใส่ เครื่องปรุงหอม หอมได้เลยพี่น้องนี่ ผักกันจองก็เริ่มเปื่อยแล้วนี่ คนขึ้นมา หน้าตาก็น่ากิน เดี๋ยวให้เดือดอีกสักหน่อย ใส่ผักเลยด้วยค่ะพี่น้อง ต้นหอมผักชี ใส่ลงไป หอมหอม นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ต้ม จะปล่อยให้เดือดอีกสักหน่อยนึงเนาะ จะเสร็จแล้วเนี่ย ให้เดือดอีก ยกนึงก่อนพี่น้อง กำลังเดือดดีเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณมากๆนะคะ เพราะว่าครูคำพันธุ์ ตุลากันก็ถ่ายทอดในเรื่องของ เทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่าม ชมชื่น แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอเพียงเลี้ยงชีพ เฮ็ดกับข้าวกับปลา วัตถุดิบจาก ไร่นาสวนผสมเฮาแล้วค่ะพี่น้อง ทำกินแบบง่ายๆ แล้วก็จะมีน้องแมว น้องแมวน่ารักน่ารักมาฝาก FC ที่ชอบน้องแมวค่ะ หม้อกำลังเดือดเลยค่ะพี่น้อง เดือดแล้วก็หอม เพราะว่าครูคำพันธุ์ใส่ผักกันจองนำด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ผักกันจอง ใส่ผักชีลาว ต้นหอม ที่เก็บมาจากชัยภูมิแล้วค่ะ นี่กำลังเดือดสวยเลย ปึ๊บ นี่ค่ะ เดือดงามงามพุ่นนะ พี่น้องเบิ่งดู น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักกันจอง โอ้ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลย ต้มไก่ใส่ผักกันจอง สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว ครูพันธุ์ปิดไฟก่อน ปิดไฟ ตักเลยค่ะทีเนี้ย นี่ โอ้ย แต่แซ่บพี่น้อง หอมห่วยห่วย มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ต้มไก่ใส่ผักกันจอง ใส่ผักชีลาว โอ้ เบิดเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอันเนี้ย ทางแซ่บเบิดเท่านั้น ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็มาจาก พิริศรอมาปิดกล้อง จากชัยภูมินะคะนี่ ตักได้สองถ้วยเหมือนเดิม นี่ค่ะ ต้นหอมผักชี โอ้ย หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้อง ตากิน ตาแซ่บนี่มาเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ กินข้าวเช้าด้วยกันที่แฟลตบ้านพักครูค่ะ ต้มไก่ใส่ผักชีลาว ผักกันจองเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ต้มไก่ครูคำพันธุ์นะ โอ้ย หอม หอมเพราะว่าครูคำพันธุ์คั่วไก่ใส่เครื่องเทศก่อนค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้หอม บ่เหม็นคาว นี่ค่ะ เด้อค่ะเด้อ นี่สองถ้วย มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ต้มไก่ใส่ผักกันจอง ใส่ผักชีลาวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ครูคำพันธุ์ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ